โอเคค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูหน่อยนะคะ วันนี้เรามาบริหารสายตา เพื่อให้โฟกัสการมองเห็นของเรายังคงตัว ให้สายตาเรายังคงโอเคอยู่ คนยุคปัจจุบันนะคะ ทำงาน ไม่ว่าจะทำงานหรือไม่ทำงานจะจ้องจอ โทรศัพท์ จอคอม อยู่กับโซเชียลอยู่ตลอดเวลา มันมีผลกับสายตา โดยเฉพาะสายตาจะไปไวมากเลย เรามาบริหารให้กล้ามเนื้อรอบๆดวงตาของเราแข็งแรงโฟกัสยังค่อนข้างคงที่ ส่วนจะมองชัดคมแค่ไหน คุณต้องรับประทานอาหารเสริม จากที่ครูตัวครูเองสังเกตคือถ้าหากว่า ใช้สายตาเยอะ นอนดึกล้า สายตาจะฟางๆ มัวๆ บางครั้งเบลอๆ เหมือนจะวิงเวียน เพราะว่า เอ๊ะ เราเป็นอะไร ก็คือแสดงว่าช่วงนั้นน่ะร่างกายเราวีคแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือครูจะไปซื้อผักบุ้งมาผัดน้ำมันนี่แหละ วิตามิน A จะมีมากๆเลยที่อยู่ในผักบุ้ง วิตามิน A ทำงานควบคู่กับน้ำมัน วิตามิน A ละลายในน้ำมันน่ะจะทำให้ร่างกายได้รับวิตามิน D วิตามิน A ได้เต็มที่ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากรับประทานหรือว่าเรา ซื้อผักบุ้งมาผัดกินเองแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสายตาจะดีขึ้นทันที วันนี้กินก็คือรู้สึกเลยคือทันที ดีขึ้นชัดเจน ไม่ได้รับประทานอาหารเสริมอะไร แต่ถ้าใครจะสะดวกมีอาหารเสริมที่จะช่วยในเรื่องของสายตาก็แล้วแต่ <coughs> ความพึงพอใจของแต่ละคน แต่ว่าอันนี้วันนี้เรามาบริหารสายตาให้โฟกัสการมองเห็นของเราดีให้กล้ามเนื้อรอบๆดวงตาของเราโอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ง่ายๆ ใช้ความรู้สึกสัมผัสรู้อยู่ที่ตา นะคะ ลืมตาปกติแล้วก็มองซ้าย มองขวา สุดของเราเลยนะคะ รู้ไปที่การมองเห็น รู้เข้าไปที่ตา หายใจธรรมชาติ 4 แล้วค่ะ 10 ครั้งนะคะ 5 6 7 8 9 10 หลับตา มองขึ้นบนลงล่าง อันนี้คือทำแบบน้อยๆนะคะ 10 ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆ คุณอาจจะทำ 20 หรือ 30 ได้เลย 2 4 5 6 7 8 9 10 น้อยมากเลย แล้วก็เฉียงนะคะ ซ้าย ขวา ก็คือเฉียงอย่างเงี้ย ขึ้นลง 10 พอครบแล้วก็เฉียงขึ้นลง 10 นะคะ เริ่มเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หลับตา เปลี่ยนโฟกัสนะคะ ขวาข้างบน ซ้ายข้างล่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หลับตา กรอกตาเป็นวงกลมกว้างๆ ตามเข็มนาฬิกา 5 รอบนะคะ 2แล้วค่ะ 3 มันจะมีบางมุมของสายตาของเราที่เรากวาดแล้วมันไม่กลม ลองสังเกตดูสิซ้ายและขวาของเราบางครั้งต่าง หลับตาแล้วลืมตาแล้วทวนกลับค่ะ ครบแล้วหลับตา ใครทำประมาณนี้แล้วเวียนหัว วิงวิงหรือไม่โอเคแสดงว่ากล้ามเนื้อรอบๆดวงตาของคุณไม่แข็งแรงนะคะ คุณอาจจะทำในปริมาณที่น้อยลง แล้วทุกครั้งที่คุณทำเนี่ยเขาจะแข็งแรงและจะรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ พอได้ปนี้ปุ๊บคุณหลับตาแล้วคุณก็ลืมตาโฟกัสมองมาที่จมูก ลองมองโฟกัสให้เห็นจมูกขวาจมูกซ้ายของเรานะคะ อันนี้ก็คือถ้าเรามองตรงๆของครูนะข้างขวามองชัดกว่าข้างซ้าย แต่ถ้าเรามาโฟกัสข้างซ้ายข้างซ้ายก็ชัด 5 4 3 2 คลาย คราวนี้ในความรู้สึกว่าเราเหลือบตาที่จะมองให้เห็นหน้าผาก ยังไงก็คงมองไม่เห็นหรอก แต่ว่าเหลือบตาเป็นการดึง เหมือนกับดึงตาขึ้นมาแล้วยกขึ้น กล้ามเนื้อในมุมนี้นะคะ ในความรู้สึกว่ากลับตาไปให้มากที่สุด 5 4 3 2 1 ค่ะ หลับตา คุณเอาสันมือเข้ามาชิดนะคะ ให้ดูชนกันแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็มองให้ชัดที่สุดในความรู้สึกของคุณ คือใกล้แล้วชัด ของบางคนอาจจะใกล้ คนสายตาสั้นอาจจะใกล้เท่านี้ ครู50กว่าแล้วก็คงใกล้ในลักษณะประมาณนี้ มองให้ชัด บางครั้งไม่ชัดเราโฟกัสนิ่งอยู่สักครู่หนึ่งจะชัด แล้วคุณก็แยกกว้างๆแล้วคุณก็มองไปให้ไกล ไปให้ไกลมองไปสิ่งที่เล็กๆ คุณอาจจะอยู่ในบ้านมองอะไรไกลไม่ได้ คุณก็ไกลสุดผนังห้องแล้วมองจุดที่เล็กที่สุด แล้วก็ชิดฝึกสายตาให้มองใกล้มองไกลนะคะ อายุมากขึ้นทุกอย่างในร่างกายเสื่อมถอย หัดฝึกพัฒนาเขายังแข็งแรงอยู่ค่ะ แยกแล้วมองไปให้ไกล ค่ะ ลองทำตามดูนะคะ มันเป็นการบริหารสายตาที่จะช่วยทำให้โฟกัสการมองเห็นของคุณยัง คงที่เสื่อมถอยช้าลง ให้การคงตัวของการมองเห็นยังดีอยู่ นะคะ เพราะว่าเรามีปัจจัยที่จะทำให้สายตาเราถอยก็คือใช้โซเชียล เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทำงานจริงๆ หรือดูเล่นๆตลอดเวลา บริหารเพื่อช่วยตัวเองค่ะ แล้วฝากกดติดตามนะคะ ช่องโยคะมนัสนันท์ มีเวลามาฝึกโยคะด้วยกัน ไม่มีคุณก็ทำตามคลิป นี้ได้เลย ได้ประโยชน์กันทั่วๆค่ะ ครูยินดีนะคะ พบกันใหม่กับครูหน่อยค่ะ